สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีภาพมาแบ่งปันกันนะครับผม ราคาเบาๆ เอาไปเน็ตๆเลย องค์ละ 1,500 นะครับ FC นะครับผม องค์ละ 1,500 นะครับ เบาๆนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เนื้อนี่ตูเนื้อจัดมาก พระองค์นี้น่าจะเคยลงรักลงชาติมานะครับ มันจะมีคราบแดงๆ เหมือนคราบที่เขาลงชาติแล้วก็ล้างออกนะครับ เห็นไหม นี่ไหมแดงเรื่อยๆนะ เดี๋ยว ซูมให้ดู นี่ครับเห็นไหม มีคราบแดงๆอยู่นะครับ เนื้อมันมากนะครับตรงนี้นะ พระซ่อมมานะครับ ซ่อมตามที่เห็นเลยนะครับ หักประมาณ 3-4 แผลนะครับ แต่ว่า ยังสวยอยู่นะครับ เนื้อดีนะครับ มันเลยนะครับ สองมันเลยนะครับผม พิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ FC 1,500 นะครับ ราคาเบาๆ นี่ พระไม่สึกนะครับ แต่หักซ่อม เนื้อข้างกันเนื้อด้านข้างนี่มันมากนะครับ เนื้อดีเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เนื้อที่บิน เนื้อจัดนะครับ นี่เห็นไหม เหมือนลงชาติแล้วก็ล้างออกนะครับเนี่ยนะครับ แดงๆ เนื้อจัดดีนะครับผม นี่อันนี้บินเก่า ดูเนื้อที่บินเก่าครับ FC เห็นไหม เนื้อจัดมากเลยครับผม ใช้ได้ตรงนี้นะนี่รอยหักนะครับ ก็ซ่อมเก่ามานะครับ FC นี่ผมลองล้างแล้วไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับนี่ซ่อมเก่ามา พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมชมด้านหลังนี่เนื้อตรงบิ่นนี่มันดีจังนะครับ เนื้อดี พาแบบนี้นะ เศรษฐกิจดีๆนี่ขายทะลุหมื่นนะเมื่อก่อนผมขายบ่อยนะฮะ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้นะครับเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นนะไม่รู้ยังไงประเทศไทยนี่นะครับ นายกก็ กินโชว์อย่างเดียวนะครับ <laughs> นะครับ กินโชว์นะครับ เอาว่ากันไปนะครับใครจะเป็นนายกก็เหมือนเดิมนะครับ ประเทศไทย I love you นะครับยังช่วยตัวเองกันไปเนาะนะครับ มัน ฟื้นยากกับประเทศไทยนะครับ คอร์รัปชันมัน ฝังลึกตรงในรากเหง้าแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ พิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหม 1,500นะครับ FC โอ้โหขนมเลย ขนมนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม ราคานี้ มาองค์ที่สอง ทรงเจดีย์ ตีที่ไหนดีบางขุนพรหมแล้วกันเนาะ นี่ เนื้อนัวนะองค์นี้นะ เนื้อมันนัวๆยังไงไม่รู้นะครับเอา1,500นะครับมันนะครับ เนี่ยมันหนึกหนึกนุ่มนุ่มเน่าเน่านัวนัวอย่างเงี้ยไม่รู้นะ <laughs> ผมก็บรรยายไม่ถูก เป็นพระที่ถ่ายรูปไม่ขึ้นแต่ส่องมันนะครับตรงนี้นะเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม เนื้อก็นวลนัวอย่างเงี้ยไม่รู้นะ เหมือนโดนเคลือบอะไรไว้หรือเปล่านะ นี่เนื้อดีฮะเนื้อหนึกนะครับ ขาวๆนะครับผม 1,500ไปคิดมากนะเอาภาพรวมไว้ก่อนนะ FC นะครับ ด้านหลังแห้งแก๊กเลยเห็นไหมนี่ ด้านหลังแห้งนะฮะด้านหน้านัวๆแปลกๆพระสองโซนนะ หลังแห้งนะครับเห็นไหม 1,500นะครับผม ทรงเจดีย์นะครับผมทักมาขอรู้เพิ่มเติม มา7ชั้น เกตโยนะครับผมเนื้อดีตรงนี้นะพิมพ์สวยลึกดีคมดีไม่หักไม่ซ่อมนะครับ 1,500เท่ากัน สองมันเลยครับผม ตรงนี้พระเขาเกลามานะเห็นไหมเกลาข้างจะชิดเลยนะพระจริงๆจะใหญ่กว่านี้นะ โดนเกลาโดนฝนมานะครับ เขาแต่งมา วัดเกตก็ชอบแต่งข้างนะเห็นไหมเนียนมากเลยแล้วเนื้อต้องอย่างนี้นะเนื้อแน่นนะวัดเกต นะครับเนื้อเขาแน่นจะไม่มีโพรงด้านข้างนะถ้ามีโพรงนี้จะไม่ค่อย work นะครับ นะมีโพรงเยอะๆจะไม่ค่อย work นะมีโพรงเหมือนพวกวัดระฆังบางพรมไม่ได้นะ เพราะเนื้อนี่นะผมสันนิษฐานว่าตอนเขากดพิมพ์เนี่ยเนื้อเขาจะแบบ มันมีความเหนียวนะครับมันทำให้ แน่นนะครับผมกดแน่นนะครับ เนื้อเขามีความเปียกนะครับ นะ เหมือนกดพิมพ์ตอนเนื้อเปียกๆง่ายๆนะฮะ พระก็เลยเนื้อแน่นนะครับ พอแห้งแล้วก็แน่นนะ มันนะครับองค์นี้ FC บอกเลยนะ7ชั้นนิยมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับผม 1,500 โอ้โหขนม ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ฮะ มา องค์นี้ ฐานแซมบางขุนพรหม องค์นี้พระน่าจะเคยล้างรักนะแม่นะครับ นะ พระโดนล้างรักมา มันนะครับ 1,500 เท่ากันนะครับ FC นะครับผม เก่า ด้านข้างนะครับ ส่องมันนะครับบอกเลยนะส่องมันทุกองค์นะครับไม่มันไม่เอามาขายนะครับ FC นะครับ นี่ไหม 1,500นะครับ ผมแทบไม่เอากำไรนะบางองค์ไม่มีกำไรนะครับผมก็ขายไปงั้นนะครับขายเพื่อให้ FC ได้ แบ่งปันกันไปนะครับบางที ซื้อขายบ่อยๆนี่ก็เคยได้กำไรกันแล้วนะครับก็ไม่ได้คิดเยอะนะฮะ อย่างราคาพวกนี้ผมแทบไม่ได้กำไรนะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ FC นะครับ นะ อย่าไปคิดว่าผมจะได้กำไรนะครับ หักค่าน้ำมันแล้วบางทีก็ไม่เหลือแล้วนะครับแต่ว่าเป็นพระชุดเก่านะผมก็ว่า ถูๆไปนะครับ FC นะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมครับองค์ละ 1,500 นะครับ FC นะครับประมาณนี้นะครับชอบองค์ไหนทักมาให้ไวให้ไวให้ไวนะครับผม ฝากติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ